คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับผม NTK FILMCH และอยู่กับแอป Netboom ไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันคือแอป Netboom นี่คือแอปพลิเคชัน Netboom ครับ ใช่ครับมันคือ Netboom และมันก็เปลี่ยนหน้าต่างนะครับ แล้วก็ทำไมเวอร์ชันปกติไม่เห็นมีเลย ก็มันคนละเวอร์ชันกัน มันคือเวอร์ชันที่อยู่ใน Play Store นั่นแหละนะครับ แต่มันไม่ใช่เวอร์ชันที่โหลดแบบปกติครับ อ่าแล้วเรามาดูการเติมเงินกันนะครับ เดี๋ยวผมขอ เอ่อ โอเค คือผมไม่ได้ผูกบัญชีไว้ชิบหาย ก็ไม่รู้ว่ามันหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งร้อยเหรียญหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่หนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐนะหนึ่งร้อยเหรียญในแอปนะครับ ก็หนึ่งจุดเก้าเก้าได้สองร้อยครับ ถามว่ากี่บาทหกสิบบาทครับห้าร้อยจำไม่ได้หนึ่งพันเก้าจุดเก้าเก้าสามร้อยอันนี้เอ่อเท่าไหร่วะ แพงเหมือนกันจำไม่ได้เอาเดี๋ยวนะครับผม ก็ถามว่ามันรอคิวเหมือนกันไหมมันก็เหมือนกันนะ อันนี้คือรวมเกมทุกอย่างนะ Play พี ซี เกม อันนี้ก็เหมือนกันครับ เกมทุกอย่างครับ แค่จัดเรียง เหมือนว่ามีเกมเยอะเท่านั้นเอง Rainbow Six Siege ก็มีนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ แต่ผมไม่ได้ทำนะ Grand Theft Auto V Apex Legends Player No Battleground นี่ก็เกม Trading Trading คือเกมอะไรก็ไม่รู้ อ่ะประมาณนี้ครับ เป็นการจัดเรียงนั่นเอง เข้าไปก็เจอเหมือนเดิมครับ ถามว่าเจอยังไงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆ ไม่มีเปลี่ยนครับ แต่หน้ารอคิวโคตรเท่ หน้ารอคิวเท่กว่าเดิมนะ ผมว่า และหน้าล็อกอินก็เปลี่ยนใหม่หมดนะ สุดยอดไปเลยนะครับ แต่โกมันไม่ได้เชื่อมสองเซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะ ถ้าคุณใช้เวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้ก็จะไม่มีนะครับ ปกติผมมีสองร้อยในแอปเก่านะครับ แต่แอปนี้ไม่มีนะอ่ะก็มาให้ดูกันคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามเลยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ